สวัสดีค่ะ วันนี้ฟาร์มปลาตากลมนะคะ มาแนะนำวิธีการให้อาหารปลา ให้อาหารปลานะคะ วันนี้มีอัตราส่วนนะคะสามต่อหนึ่งนะคะ อันนี้คือลำนะคะ เขาเรียกว่าลำอ่อนนะคะ หรือว่าลำละเอียดนะคะ แล้วแต่พื้นที่เนาะ ก็ เราก็จะมีอีกส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็น ปลาป่นค่ะ แบบนี้นะคะ เขาเรียกว่าปลาป่น นะคะ ดำๆนิดนึง จะเป็นปลาบดละเอียดนะคะ หาซื้อได้ค่ะ เป็นกิโลหรือว่าเป็นกระสอบนะคะ ตามร้านอาหารสัตว์นะคะ เอ่อ อัตราส่วนนะคะ จะเป็นสามต่อหนึ่ง สามต่อหนึ่งคืออะไรก็คือ เอ่อ ลำนะคะ เมื่อกี้เราตักไปแล้วหนึ่ง อันนี้สองนะคะ สาม สี่ ห้า นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ ลำอ่อนไปแล้วนะคะ เก้าถ้วย ต่อไปจะเป็น เอ่อ ส่วนของปลาป่นนะคะ หนึ่งละ สอง สาม นะคะ สามต่อหนึ่งนะคะ ถ้าใช้ เอ่อ ลำอ่อนนะคะ เก้าถ้วยนะคะ เราจะผสมปลาป่นสามถ้วยให้เป็นอัตราส่วนสามต่อหนึ่งนะคะ ตามถ้วยตวงที่ ที่ ได้เห็นกันไปเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลย สามารถทำเองได้นะคะ ปลาป่นมีโปรตีนสูงค่ะ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามารถให้รวมกับ ลำอ่อนได้ เพราะว่าเป็น อาหารประเภทพืชนะคะ ผสมปลาป่นเพื่อจะให้ปลาโตไวนะคะ เทียบเท่ากับอาหารเม็ดเลยนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูวิธีการให้อาหารปลานะคะ ว่าให้อย่างไร ให้ให้ทั่วถึงอย่างไรไปดูกันนะคะ